เป็นอะไร คือลงมาไวแท้ แล้วแหละ
มีสังกะสีเขาบ่มา สังกะสี
กำลังมาว่าซั่น
แลงเขาจะมุงมากินข้าว
มากินข้าวก่อนบ่ ฮะ สิ 11 โมงแล้วเด้ แต่ กำลังมุง
มุงแล้วเลยต้องย่อง
กำลังมุงได้ข้างหนึ่ง สังกะสีบ่พอ ยังเฮ็ดต้องย่อง
เนี่ย
เฮ็ดเองเต็งอยู่เนาะ ต้องย่องเองเต็ง มุงแล้วเฮ็ดต้องย่อง
มันคือเอาเพียงไว้ใหม่เนาะ
ฮะ
ว่าเฮ็ดเพียงว่ารถไถเขาจอดได้เนาะแล้วนะ
พื้นมันนะ เออ
เอาเขาเอางัวเขาตารางได้
อันนี้ก็งัวนี่มันหม่นคือแล้ว
เขาได้แล้วงัว
หากคันเราบ่เฮ็ดฮั้วนะ แต่อันนี้เราสิเฮ็ดฮั้วอ้อมนี่
ปล่อยแบะ
เออ
ยังเฮ็ดซานเทหญ้าให้เรา
หึ เฮ็ดซานเทหญ้า
เฮ็ดซะอยู่
เฮ็ดซานเทหญ้าก็สิยากหยัง เฮ็ดคอกหม่องเทแล้วแหละ
เฮ็ดคอกแล้วเฮ็ด
เออ นี่เนี่ยคนย่างไปได้
เขาเฮ็ดเนี่ยคนกลุ่มๆ
ใช่
แป้งบ่ โอ้
ผัวแม่ใหญ่สอนบ่
ผัวแม่ใหญ่สอน ไปได้ให้ย่อบ่ มานะ
มา
มานะ ให้ย่อบ่
รอบเช้าได้ข้างหนึ่ง รอบแลงได้ข้างหนึ่ง ฮะ มื้ออื่นก็ยังบ่แล้วนี่นี่เนาะ
บ่แล้วมื้อ
เพื่อสิแคบไม้ปูอีกเนาะ
จะมาเทนี่
ฮะ
เทนี่
เทหยังเดี๋ยวนี้
เท
เทพื้น
เทพื้น
เทพื้นอีก กวาดขี้แบ้อีก
เออ
ใส่ว่าบ่เท
จังเราแล้วเทวางหัวกระไดซื่อนะ ตั้งหัวกระไดซื่อ
อย่ามันเปื้อนบ่
ทาง
ฮะ
อย่าไปหักแอวไปดอกก่อน ให้หัวกระไดให้ข้างแน่ได้
นั่นแหละจะว่าอย่ามันเปื้อนบ่
แบะมันจะขึ้นได้ในหัวกระไดเนาะ
อ้าว
ต่อนี่เนาะ
เจ้าคิดแนวใดแบะมันขึ้นบ่ได้ คิดเบิ่งเฮือนรถไถมันขึ้นได้แล้วบ่ แล้วว่าเทแนวใด
เพราะว่าเทตั้งนี่ตั้งหัวกระไดซื่อ จะได้เบิดแผ่นใหญ่ๆ จักอันนั้นพวกแม่กระไดเนาะ อันลูกกระไดนะ
ລາວວ່າຊິເຮັດໄປທາງໃດບັນໄດ ເຮັດໄປພຸ້ນ. ກະແມ່ນຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍເຮັດຂຶ້ນທາງຂ້າງນີ້ເດ້.
ຕໍ່ມານີ້.
ເອີ ນີ້ຂຶ້ນທາງຂ້າງນີ້ ມັນຈັ່ງບໍ່ເກະກະທາງນີ້. ທາງນີ້ໃຫ້ມັນເປັນໝ່ອງເທຫຍ້າເນາະ. ທາງນີ້ ທາງຂ້າງນີ້ຂຶ້ນບັນໄດນີ້ ຕໍ່ຕຣົງອອກມາຈັກສາມແຖວນີ້ ສາມແຖວນີ້ ກາຍຕົວນີ້ຂຶ້ນໂລດ ມັນກໍຂຶ້ນຕາມນີ້ ມັນກໍເຂົ້າ ເປີດປະຕູເຂົ້າໄປເລີຍ. ຮະ?
ມັນບໍ່
ບັກອ້ວນ
ເນາະ.
ຮະ?
ເລີຍຄັນນີ້ເນາະ.
ຫ້ອຍ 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 ບໍ່ ມັນຈະຊິໄຫຼລົງໄປລົງໄປກັບໄມ້ຢາເດ້ ບໍ່ແມ່ນແນວເດ້.
ຮະ?
ເບິ່ງແດ່.
ຫຍັງ?
ໃຫ້ຊິໄຫຼລົງມາກັບໄມ້ ຂີ່ໄມ້ລົງມາເລີຍນີ້.
ໂອ້ ຂ້ອຍກໍຊິຍອມໄດ້ ຂ້ອຍກໍຊິບໍ່ຫັນໄປຫາຜູ້ໃດ. ບ້ານລ້ຽງແບ້ຫຼາຍແບ້ຊິບໍ່ເປັນລາຄາ.
ຮະ?
ລ້ຽງແບ້ຫຼາຍແບ້ກໍຊິບໍ່ເປັນລາຄາ ສ່ຳເຂົາລ້ຽງໝູລ້ຽງງົວນີ້.
ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍເນາະ ແບ້ຕົວໃດກິນເຂົ້າລາວຈັ່ງຊິຂາຍ ແບ້ຕົວໃດບໍ່ກິນເຂົ້າແມ່ນລາວເກັບໄວ້ເບິ່ງໄວ້ແຍງ.
ອ້າຍລາວບໍ່ແກ່ມາໃຫ້.
ຮະ?
ອ້າຍລາວບໍ່ແກ່.
ເອີ ບ່າວລອນແກ່ມາໃຫ້ມື້ນະແປດໂຕ.
ໄປແວ່ໃນເຮືອນເຈົ້າໄປ.
ເອີ
ລາວໄປຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່?
ເອີ.
ງົວຂາວເປັນຊື້ດອກ 2,000.
ໃສ?
ເອີ ຂາວເນາະ.
ມີແຕ່ຢາກຊື້.
ເຂົາຊື້ຢູ່ 2,000.
5,000 ລາວຍັງບໍ່ຂາຍ. <laughs>
ງົວຈະເລີນ.
ງົວປາດ ປ່ອຍມາແລ້ວແລ່ນໃສ່ນ້ຳແຊວໆໄດ້ນີ້ນະເນາະ ຕາກແດດຫິວນ້ຳ. ຮະ? ແປ້ນນະ ເຫຼືອແຕ່ໂຕອັນແມງກະປ່ອງກະແປ້ງຂີ້ຫຼາຍແຮງ.
ໃສ່ມັນແລ້ວນະ.
ຮະ? ໃສ່ແລ້ວໄດ້ ກຳລັງມາວ່າຊັ້ນ.
ມັນໄປເອົາບໍ່ເດ?
ເອີ ມັນໄປເອົາ ບັກໝານະມັນໄປເອົາ.
ໝາອ່າວເຈົ້ານະ.
ເອີ.
ໝາເນາະ ແລ້ວແມ່ນເຮັດຫຍັງຢູ່ ຊິມາປາໄວ້ໃນຮ້ານໄດ້ຫຼາຍ
ຄົນເອົາມາແຫຼະ
ແລ້ວແມງມາລີມັນກິນ
ເຖົ້າຄຳອ່ອນເອົາໄປເບິດເດ້ 30 ປາຍແຜ່ນພຸ້ນ ເຖົ້າຄຳອ່ອນເອົາໄປກະ
ເລືອກເອົາຂ້າງໃນ.
เขามีฝันได้ปู
อ้าว มันคือนานมาแท้ออกมานี่ มาค่ำนี่นะ คนยังจึงซื้อมา
กินร้านมันนะ อีแรกมันมา
เอาอยู่อันหนึ่งไปอัดประตู
ฮะ
เขาบ่ให้ บ่เอาไปอัดประตูอันนั้น
แม่
ใส่ไม้นะ ไม้อันจ่ายนะ ไผสิให้ คันบ่ลาวให้ เจ้าก็ขอนำลาวแหละ
โอ้ย นี่แหละ เมื่อไผสิเห็นดิ
แบกเมือแม่ตอนนี้
เมือเลยตอนนี้ ไปหาอยู่เขา
ตอนนี้เขาถ่ายคลิปกันเห็นบ่ เห็นเจ้า
แบกเมือก่อน กล้องวงจรเขาเปิดอยู่ได้แถวทาง
เอาอยู่
ใคร งัดออกแล้วแม่น่ะ ขึ้นไปตอกใส่ไปแล้วซะดอกเดียว ตี สังกะสีสีซอด โอ้ย คือว่าบ่ได้อึดกระแส บัดไปสั่งแล้วบ่เห็นมาจักเทื่อ
เบิ่ง เบิ่ง เจ้านี่ปวดมัน
อ้าว ตอกผัดบ่ฮีดลงเนาะ ตอกไล่ลงผัดบ่ฮีดลง
นี่แหละ นี่แหละ
ฮะ ที่ละ
นะ นี่กล้องเขาน่ะ
จะมาถอนตะปูออก
<laughs> หางนี่โค้งเด้อ เออ ไปในหันเที่ยงเจ้าเกาะอยู่ มองก็ขึ้นไปนะ
โคตร โคตร นี่
นะ ก็แม่นดึงแต่แผ่นแรกนี่ก็ได้อยู่นะ ฟาดเนาะ มามุงยามมื้อแลงนี่แฮงกะแดดนี่ โอ้ย บ่อยากเว้าเลยนะ ไปไป
พูดนะ โอ้ย ก็จะเป็นโหดได้บาดนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องเอ้ย เจ้า เข้ามาไปเกิดเหตุการณ์พี่น้อง ใส่บ่ได้เห็นมาเด้ มาจับโจรพี่น้องเอ้ย มาจับโจร มาจับขโมย มีขโมยในวัดนี่ อยู่ไส ฮะ ทางใด
ลัดเด้อ ลัดเด้อโลดนะ
เจอปืนยิงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ อยู่ไส มันล็อกประตูแกรกแกรกแกรกอยู่นี่ จับไม้ค้อนเด้อฮะ เถื่อมันมีมีด จับไม้ค้อนมา <laughs> มันโดดลงมา ไม้ค้อนใส่หน้าแข้งโลด
ออกมา ออกมา
ยาพ่อไปไสจ้ะ
จับ
ฮะ ยาพ่อไปไส ยิงปืนนี่ตื่นนี่ได้บ่ออก ยังก็ได้ ยังบ่เห็น
มามันง่อยนี่
ตะกี้เขาก็ยังออกปลอกปลอกนี่
บ่งัดแล้วครับ
บ่ได้ถือธงบ่ได้ถือธงบ่มีเงินผากได้
อ่าเจ้าห้อย
อยากซื้อแกงหน่อไม้
พามันขึ้นมากินอย่างไป
ซื้อรถ
ลูกยาง
ไก่ มึงสิโซลีลาบ่ฮะ
แล้วตอนนี้ขึ้นไปพอดี
โอ้เดี๋ยวตรงได้
หืม
ตู้สิลงลูก
กูเลยว่าอ้าว นั่นถ้าอีง่าวเด้พัด
มามามา
ห้องกับเก้า
เอ้า
เล็ดลงมาอย่างนั้น
<laughs> ฮะ
ตู้
ตู้
พอเด็ดลงมา
สิลงลูก
บ่ขึ้นได้บ่ขึ้นได้ตู้สิงานน่ะ
ประตูหักแล้วมันจะเจ็บกูบ่ได้แพงประตูนะมันเพ่แล้ว มันตู้มันดอกนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
โอ้ย
อ้าเลิกงานมาไปไล่จับโจรบ่
มามามา
ฮะ
อืม
มาตักตักตักบ่ตัก
จับโยนอยู่ไหน
อืม
จับโยนอยู่วัดลูกอ่ะ
ไล่จับโจรนี่ยิงปืนตั้ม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 แล้วนะเออ
กูว่าอีว่างว่าอีว่าว่างโทรศัพท์เสียงปืนเถอะเถอะหืมว่ะแม่นแล้วเนี่ยมันยิงโจรแล้วเนี่ย
อืม
ผู้นี้อยากจะเมื่อหาเนาะ
มันสิเขาคาวัดซะบ่สู้ว่ะ
ผู้นี้พยายามเมื่อเฮือน เมื่อหาน้องยันเขายิงน้อง
หมอ อยากโดดออกทักตะบอง
ยันเขายิงอีแฮน
หมออยากโดดออกทักตะบองทุกข่อยก็ลัดทักตะบองแล้ว
ไม่ใช่มันอยู่ในห้องบ่เออ
อืม เข้าในห้องแล้วเมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่ในรังพระใหญ่แหละ
ไป ล้างพระใหญ่
ในวัด อืม เมื่อคืนนี่นอนไสนอนในนี่แหละ ในรังพระ
พ่อเขาบ่ให้เขานอนให้นอนนะ
พ่อบ่ฮู้
ฮะ
พ่อบ่ฮู้
ฮู้
พ่อบ่ฮู้ว่าลูกมาทำนะ
ฮู้ อันนี้ก็พอแล้วอ่อยเฮามาว่าซั่น
แซ่บ เราเมื่อยเอออดไปเรากัน เบิ่งมาจุให้มัน ไม่เจอน้ำ น้ำกระดูกนะ
อืม
หลายกินข้าวบ่ แซ่บได้แกงหน่อไม้